สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราก็อยู่กับ Call of Duty Modern Warfare Remaster part ที่ 3 กันแล้วนะครับ และวันนี้เราจะเปลี่ยนจาก SAS มาเป็น USMC หรือนาวิกโยธินสหรัฐนะครับ พร้อมกับสิบเอกพอลแจ็คสัน คราวนี้เรากลับมาที่ฝั่งอเมริกาเล่นเป็นนาวิกโยธินกันบ้างนะครับ
Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hoorah! Lock and load.
โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กับสิบเอกพอลแจ็คสัน
Shoreline coming into view.
กับภารกิจล่าอัลอาซาด
Copy, Striker 6-4.
หลังจาก part ที่แล้วนี้เราเห็นอัลอาซาดฆ่าประธานาธิบดีอัลฟูลานีเรียบร้อยแล้ว
Inside 10 seconds.
อเมริกาก็เลยยกทัพมาบุกเลยครับ
Taking fire here.
และนี่เราก็คือทหาร
Roger that. We've got RPGs down there.
ที่กำลังจะมาบุกเมืองของอัลอาซาดกันแล้ว บรรยากาศอย่างกับแบล็คฮอคดาวเลย โอ้ ใช่เลย บ้านเมืองคล้ายๆกันมาก
Got a visual on the target.
แบล็คฮอคด้วย มีดักซุ่มยิง RPG กันอุตลุดเลยแถวนี้ อย่าโดนเราก็พอ
5 seconds.
5 วินาทีละ จะลงจอด ไม่ใช่สิ โรยตัวใน 5 วินาที
Stand by for green light.
อะไร
Down the rope! Go, go!
โอเค โหนเชือกลงไป แบล็คฮอคดาวชัดๆ บรรยากาศอย่างนี้ เอาไป
Second squad on me to the target building.
โอเค มีรั้วลวดหนามมากางอยู่ด้วย โอเค ไป ลาย AK ไม่สนนะ ไปละ
Left side door breach.
นี่ก็มี
Stack up!
เหมือนที่กะล้อมเมืองกะไม่ให้หนีเลยมั้งเนี่ย เอาไง โอเค ที่กรอนประตู พร้อม
Blow the charge. Go, go, go!
ตายแล้ว โอเค
Jackson, take point.
โอเคครับ ผู้หมวด พร้อมนะ ช้าๆนะ อ๋อ เจอแล้ว นั่น เฮ้ย โอ้ย นี่ นั่นน่ะ โอเค ลุย เดี๋ยว เฮ้ย เนี่ย มีอะไร เดี๋ยวมันมีอะไรข้างหน้านะลองดูสิ โอ้ย มาจริงด้วย โอเคไป ในนั้นน่าจะเคลียร์แล้วล่ะระเบิดลูกนึงน่าจะเคลียร์ได้ทั้งห้องอยู่ ใช่
Jackson, throw a flashbang.
โอเคห้องนี้นะ โอ้ยโอ้ย มาได้ไงวะ ลองนี่ดูสิ ไงมั่ง สิ ช้าโอ้ย ไวตาไวไว้เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้า ไปเลยเอ้ยเกือบ อยู่ไหนวะ ออกมาออกมา เพื่อนเราอยู่นี่ อยู่ไหนวะ โอเค เอาละไม่แน่ใจงั้นเอานี้ ไม่อยู่ ไปสิ เคลียร์ทุกจุดพร้อม เอ้ยเดี๋ยว เสียงมันอยู่ข้างนอกเหรอ เพื่อนเราก็ไม่ตามมาอะไรวะ ค้างเลยไงวะเกม
All call signs, check the bodies.
เอา
We need a positive ID on Al-Assad.
โอ้ไอพวกนี้ อะไรของ มันวะ
Negative ID over here, sir. No sign of Al-Assad here, sir. HQ, this is Red Dog.
สงสัยบั๊ก แงเลยเมื่อกี้เนี่ย
Target building is secure, but we don't have Al-Assad.
โอ้ย
Over.
เซ็ง
Roger that, HQ. Out. Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here at a TV station.
มาแถวนี้วุ่นเป็น บ้าเลย ตามเพื่อนเราไป
We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out.
เอาละไป โอ้ยโอเค เหมือนจะโดนตรงนั้นแล้วล่ะ โอ้ย เดี๋ยว นั่นมาแล้ว โอ้ย โอ้เดี๋ยวเห็นหัวโผล่ วิ่งมาหาปืน
Lay down suppressing fire! Enemy in the open! To the east!
โอเคโดน โดนหมดยังวะ อ๋ออยู่นั่นเอง โอเคน่าตายแล้วมั้ง
Heads up! Frag out!
โอเค เราไปทางนี้กัน เอาให้แน่ใจก่อน
Heads up! Friendly's at your six!
เดี๋ยวรถระเบิดชิบหายเลยเนี่ย โอเคไป
Targets in the open! To the southeast!
โอ้ยเจอแล้วนั่นน่ะ อย่าให้มันโอบได้ก็พอ โอ้ยระเบิด มองไม่เห็นจุดด้วยรีบวิ่งหนีเลยดีกว่า ตรงนี้ใช่ไหมออกไป โอ้ย แล้วใครขว้างระเบิดแสงวะเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่กูแน่ดูแล้ว
They're making a run for it!
โอ้ยเดี๋ยวหลบก่อน มันจะมาข้างๆยิงทะลุ
Targets in the open!
นี่ โอเคไม่รอมาละโอ้ย โอเค โหลดแม็กใหม่แล้วไปกันเลย ยังไง เจออีกไหม
Heads up! Friendly's at your six!
มีใครยิงไปตรงนั้น ยิงไปตรงไหนวะ ไปไปไป เจอแล้วนี่ไง โอ้ RPG ข้างบน ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกแล้วมึงเอานี่ไป อะไรวะ โอเคช่างมันแล้วกัน เดี๋ยว นี่มัน ไม่ออกใช่ไหม จะออกไม่ออก แม่งเวรพิมพ์ ช่างมันแล้วกัน ไป
Get some fire on those guys!
ไม่มีแล้วมั้งแถวนี้ไปเถอะ โอ้ยเดี๋ยวรถติดปืนกลเหรอ เห็นแป๊บๆรอก่อนดิ โอเคตายละ
Friendly's moving up!
เสียอะไรวะ เจอแล้ว ไประเบิด โอเคหลบตรงนี้แหละ นี่ เราอยู่ตรงนี้แหละ คืนออกไปตรงนี้เดี๋ยวโดนระเบิดกลิ้งใส่แน่ โอเค เก็บไอ้ตัวใช้ RPG ก่อนเลย เจอแล้วโผล่มาละโอเคล็อก
Enemy infantry! Second floor!
เดี๋ยว
Get out of there! Enemy contact! By that red car!
เดี๋ยวมีอีกตัวนึงเหรอ ช่างมันแล้วกัน โอเคตายละ ไปอยู่ตรงนี้ ยิงสู้กับพวกมันตรงนี้แหละ
Suppress those targets!
ผมไม่เห็นเลยเว้ยมีไหนบ้างเนี่ย
Reloading!
ไประเบิด
Enemy personnel!
ยิงไป
By that red car! Southeast!
เฮ้ยเดี๋ยวละ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นั่นเองนี่ โอ้ยโอ้ย โอเคโดน น่าจะโดนกลางหัวด้วยแหละเมื่อกี้นี้ ถอย นั่นเองโอเค ระเบิดระเบิด อุ้ย โอ้ยเพื่อนเราโดนค่อยละ ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ ลบระเบิด ไหนวะ โอเคไม่มีใครโดนนะ ไปละงานนี้ เพื่อนเราอะ โดนก็ให้โอเคไปเลย โอ้ยโอ้ย มีอะไรอีกอะ มีคนถูกยิง เดี๋ยวข้างบนโอ้ยระเบิดระเบิด เดี๋ยวแล้วไม่เห็นดาวกนอเปล่าแล้วเนี่ย ละ ระเบิด โอเค เฮ้ย RPG เหรอ ระเบิดระเบิด ไม่ตายเหรอ อะไรวะเนี่ย โอเคไปละ กดได้ โอเคพร้อม
That's a kill.
เป็นไงบ้างอะ เพื่อนเราตายเกลี้ยงเลยมั้งเนี่ย โอ้โหโอ้ย
Over to that broken wall!
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด แม่งโดนทั้งหน่วยในงานนี้อ้าว ไหนวะเนี่ย
Target building in sight.
โอเคทางนี้ละมั้ง เดี๋ยวก่อนนะถ้าเป้าหมายอยู่ทางนี้แล้วมึงจะหลบตรงนี้ทำซากอะไรวะ งงกับมัน
We've got the TV station locked down and surrounded, sir.
Good.
กระสุนเหลือ ไม่เยอะแล้ว
Get in position to breach.
โอเคต้องหาปืนใหม่แล้วล่ะ อ๋อนั่นไงเจอละ เรา stack up ตรงนี้ รอคนมาเปิด โอเคแบบเดิมเป๊ะ ล็อก
Do it.
Breaching! Breaching!
breaching breaching ดูสิมีอะไรไหม เงียบ โอเคผู้หมวดเราตามผู้หมวดไปดีกว่าอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเค ว่าไงผู้หมวด ไปไปไป
Come on, let's go!
เราไปทางนี้ ประมาทไม่ได้ เพราะมันอาจอยู่แถวนี้ก็ได้ นี่เสียงอะไรวะ ใน server room เหรอเฮ้ยเจอแล้ว เลิกเลยเชียวแม่งเผลอไม่ได้เลยพวกนี้ โอเคเดี๋ยว ลองนี่ดูระเบิดเรือไม่เรืออันนี้ลูกสุดท้ายละ โอเค ไป เอาผู้หมวดไงว่าไง มีอีกไหมพวกนี้ โอเคช้าๆนะ ระเบิดพอจะมีอยู่มั่ง โอ๊ย ตกใจหมด อ๋อ เปลี่ยนปืนก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เอา M4 มาด้วย เดี๋ยวไปใช้ปืนลูกซอง เฮ้ย เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย หลบอุ้ย อุ้ยเกือบไประเบิดไล่หลังกูเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายแล้วโอเค ใส่เร็วๆช้าๆนะ พร้อมนะ โอเค อุ้ย หลบก่อน โอ้ยไม่เพียบเลยโอ้ยเพียบเลย เดี๋ยวเห็นปืนดีกว่า โอ้ย ตายยังวะ ไม่ตายเหรอมึง โอเคไประเบิด โอเค โอ้ย แต่ว่าไอ้น่ะ นี่แน่ นี่โอ้ย นี่ นี่ โอ้ยระเบิดระเบิด RPG อีกแล้ว นี่ถ้าระเบิดขว้างมาอีกลูกนึงนี่กูตายหาแน่นอนอ่ะถอยแล้วถอยถอยถอย ไหนว่าเมื่อกี้นี่ เห็นแป๊บๆ ไหนว่าอยู่ไหนอยู่ไหน กระสุนเหลือไม่เยอะแล้ว โอ้ย โอ้ย หลบก่อนเว้ย ลำบากยากเย็นเหลือเกินด่านนี้อะไรวะ เอ้ย โอเคหลบก่อนโอ้ย เชี่ยแล้วระเบิด โอเคฉันก็ไม่ทันกินละเอานี่ไปใช้ก่อนแล้วกัน กระสุนใกล้หมด โอเค ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นเอง ไหนวะ โอ้ยเพื่อนเหรอ ไงมั่ง
Room clear. Move up.
โอ้ยเวน
Al-Assad should be on the second floor.
แม่งไปเคลียร์ได้ โอเคเอาเนี้ย M4 โอเค M4 มีกระสุนเพียบละ เอาไงดีวะ ผู้หมวดเอาไง
Yeah, there goes our boys. Hoorah.
โอเคเพื่อนเรามาละโอ้ย โคตรวุ่นเลยเมื่อกี้นี้
Hold your fire.
กระสุนจะหมด
Friendly's coming out.
ไงวะ อ๋อ เพื่อน
No sign of Al-Assad, sir.
All right. Fall in, Marines. Stay frosty.
โอเคไป แทบตายนะไอ้พวกเฮียเนี่ย เปลี่ยนเป็นลูกซอง เสียดายไม่มีลูกซองแบบออโต้ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็บอกโอ๊ยมันมาแล้วจริงด้วย โอเค โหลดกระสุน โอเค ไปเถอะ เสียเวลากับพวกมันมาเยอะพอละ ข้างนอก ก็ลุยกันไปแล้วกัน
Watch your six, double dog.
เอาไป ลูกซอง โอเคนำไปเลยเพื่อน โลเปสโอเค ตรงไหนวะ ตามไปตามไป เราไม่รู้ทางเว้ย มีลูกซองด้วยโอเค เอาไง
I think he's in there. I hear him. Do it.
อยู่ข้างในเหรออ๋อเอาอาสามาอยู่ข้างในนี่แหละ เอาพังเข้าไปรีชิง โอ้จะขวางสิเออ อ้าว
Clear!
เฮ้ย แล้วมันอยู่ไหนวะ
Room clear! It's on a loop.
He's not here.
Broadcast is recorded.
เอาเทปเหรอ โอ้ไอ้ฮานี่
Yeah. Score one for military intelligence.
เฮ้ย หน่วยข่าวกองโมนิ่มนี่วาเวน
Griggs, turn that off.
Roger that. I got something better anyway.
Command, this is Red Dog. TV station secure.
นี่ รำคาญเลย
No sign of Al-Assad. The broadcast is a recording. Over.
Yeah. Oorah.
โอ้โห จ้า
Roger that, Command. Out.
ไปเปิดเพลงเลยเหรอ
Marines, rally up! We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go!
เฮ้ยโอเค ก็ว่ากันไป